วันนี้จะมาแนะนำเกมไพ่ในเกม แบล็คดีเซิร์ท นะ ก็สามารถเอาไปเล่นตอนเทรดเรือได้ ก็วิธีเล่น วิธีเข้าไปเล่นเนี่ยมันก็มีสองแบบนะ ก็คือเล่นกับผู้เล่นด้วยกัน แล้วก็เล่นกับ NPC นะ เล่นกับ NPC แล้วก็เดินมาหา NPC เลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีตัวไหนบ้าง ก็เนี่ยมีตัวเนี้ยที่สามารถเล่นได้นะ ต่อไปก็จะเป็นการ ชวนเพื่อนเล่นนะ ส่วนมากผมจะเล่นตอนเดินเรือนะ ก็วิธีเขาก็ทำตามในคลิปเลยนะ อันนี้ผมจะเล่นแบบง่ายสุดก่อนนะ แบบง่ายสุดมันก็มีแค่1-6 แล้วก็ตัวช่วยจะมีแค่นี้นะ ก็เล่นไม่ยากเท่าไหร่ วิธีการเล่นก็คือ เราต้องทำให้ไพ่เนี่ยเป็นเลขเดียวกันให้มากที่สุด อย่างตาเนี้ยผมได้เลข4 2ครั้ง ผมก็เลยล็อกเลข4ไว้2ตัวเพื่อที่จะหาเลข4เพิ่ม มาดูกัน ได้เลข4 3 ก็กดที่ช่องเลขช่อง4ครั้งนี้ได้เลข3เยอะผมก็จะล็อกเลข3ไว้ ก็เกมมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ1-6มันจะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนช่องตัวช่วยมันคือใช้เลขอะไรก็ได้ มาถึงตานี้ผมเหลือเลข6กับตัวช่วยใช่ไหม ผมก็พยายามเล็งเลข6ไว้ ถ้า6ไม่มาก็เอาเลขที่เยอะที่สุดก็คือ4นะ อันนี้ได้4กับ5ก็เป็น25ก็ถือว่าโอเคอยู่ การเล่นของแบบง่ายก็มีประมาณแค่นี้เนาะ ต่อไปจะไปดูแบบยากกันแล้วกัน อันนี้แบบยากมันก็จะมีอะไรมาเพิ่มแบบเยอะเลยนะ ก็มาดูที่อันแรกกันก่อนเลยก็คือมาเป็นคู่ มาเป็นคู่ก็คือ สามารถเลือกได้คู่เดียว ค่าที่มากสุดก็คือ12นะ ก็คือ6 2ตัว ต่อไปจะเป็น เขาสามยอดนี่ก็คือ เลขเดียวกัน มากสุด3ตัวก็คือตองนะ ก็ค่าที่มากที่สุดก็คือ18ก็คือ6 3ตัว ต่อไปก็เป็น กรงเล็บทั้ง4นะ ก็คือเลขเดียวกัน4ตัว ค่าสูงสุดก็คือ24เนาะ ต่อจากกรงเล็บทั้ง4ก็จะเป็น หมาป่าผยองใช่ไหมมันก็คือ2คู่ อย่างในคลิปผมนี่ก็คู่2กับคู่5นะ ตัวนี้จะไม่มีแต้มสูงสุดนะมันฟิกไว้ที่15ต่อไปจะเป็นเล่ห์ลวงหมาป่านะ ก็ฟูลเฮาส์ ก็จะเป็นตอง แล้วก็1คู่ อันนี้ก็จะเป็นตอง3แล้วก็คู่เอทนะ ต่อไปก็จะเป็นไพ่สูงสุดนะ ไม่รู้เขาอ่านว่าไงยายักษ์
ยา
หรือเปล่าก็เป็นไพ่เลขเดียวกันหมดเลยนะ ของผมก็คือได้6ได้6 5ตัวเลย ก็ได้50แต้มเนาะไม่มีสูงกว่านี้ มันฟิกคะแนนไว้แล้วเนาะ ต่อไปจะเป็นแต้ม ไฟส่องทางนี่จะเป็นเลขเรียงนะ ของผมก็จะเป็น3 4 5 6ก็เรียงแค่4ตัวนะไม่ต้องถึง5สุดท้ายแล้วจะเป็นโชคช่วยโชคช่วยนี่ก็เป็นเลขเรียงแต่อันนี้ต้องเรียง5ตัวเลยนะของผมก็คือ2 3 4 5 6เรียง5ตัวได้40แต้ม อันนี้ก็เป็นฟิกแต้มเหมือนกัน ก็ประมาณนี้เนาะ สุดท้ายแล้วถามว่าเล่นเกมนี้ไปแล้วมันได้อะไรไหม ก็คือไม่ได้นะ ถึงได้ผมก็ไม่รู้นะตอนนี้ผมก็เล่นไปเฉยๆนั่นแหละ ไม่รู้ว่ามันได้อะไรเหมือนกัน ก็หวังว่าอนาคตมันจะมีรางวัลสักนิดนึงก็ยังดีเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ